สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศที่ สุขุมวิท นะครับ ด้านหน้าผมก็คือห้าง เอ็มสเฟียร์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยเดินไปจนถึงแยกอโศกนะทุกคน ก็มาดูกันว่า หลังจากที่มีการปะทะนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาผ่านไป1 เดือนเดือนกว่าๆนะครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเยอะ หรือมากน้อยขนาดไหนนะทุกคน แต่เท่าที่ดูนี่คือบอกเลย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย นะครับ ว้าว โหตรงนี้ก็คือตกแต่งสวยตลอดเวลา และนี่คือยามค่ำคืนของสุขุมวิทนะครับ โอ้ชอบทุกคนมาเดินที่นี่คือแบบ สบายๆแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ฝั่งนี้นะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวฝั่งด้านขวามือก็มีเยอะเช่นกันนะครับ สุดยอดยามค่ำคืนสว่างไสว ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าฝั่งด้านขวามือหรือว่าริมทางเดินเนี่ยเขามีการติดตั้ง ตัวเหล็กกั้นนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นสแตนเลสนะ ก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสแตนเลสนะทุกคน นะครับ ดู แข็งแรงนะครับ รั้วกั้นเป็นสแตนเลสนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้น ดูทุกคนนู่น เรียกได้ว่าเดินเต็มฟุตบาทก็คงไม่ผิดอะทุกคน โอ้ นี่เห็นไหมทุกคนนี่คือฝั่งนี้คือเขาทำรั้วใหม่นะ โอ้ ยังไม่ทันได้แกะไอ้นี่เลยอ่ะ สบายๆครับ ยามค่ำคืนนี่ พาลูกเด็กเล็กแดงมาเที่ยวด้วย โอ้โห คนเดินเยอะจริงอ่ะถ้าไม่เชื่อนะอยากให้พี่ๆทุกคนแบบลองมาลองอ่ะ มาเดินดูมาเดินเล่นอะไรนะหาอะไรกินก็ได้นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะกลางคืนเนี่ยเราจะมองเห็นรั้วกั้นสแตนเลสเป็นแบบเห็นไหมมันจะสะท้อนแสงนะทุกคนก็คือความแบบ เงาของสแตนเลสอะนะ โอ้ดูดีมาก เดินสบายๆนะครับช่วงเย็นๆคือเอาง่ายเห็นแบบทุกชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ ฝรั่งนะครับหรือว่าโซนอินเดียก็เยอะมากนะทุกคน จีนฝรั่งอินเดียเยอะจริง คือหลายๆท่านนะครับก็ตอนที่ผมไปถ่ายที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เมื่อตอนที่แบบ ปะทะกัน เสร็จเมื่อวันสองวันอะไรประมาณนี้นะ ก็มีพี่ๆ FC บอกว่าเดี๋ยวลองดูว่าผ่านไปสัก1 เดือนเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะยังมาเหมือนเดิมไหมจะยังเยอะเหมือนเดิมไหมอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับประมาณนี้ นะโอเคตอนนี้นะมันก็ผ่านไปหลายวันแล้วเป็นเดือนกว่าๆแล้วทุกคนก็ มาเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ปรากฏว่าก็เหมือนเดิมอ่ะคนยังเยอะเหมือนเดิมอ่ะ นะครับ ฝั่งด้านขวามือนี่คือรั้วกั้นสแตนเลสนะ โอ้ ดูแบบดูดีดูทันสมัยไปอีกแบบและนี่คือรั้วที่เขาจะเอามาติดตั้งนะทุกคนเห็นไหม นี่ ใหม่เอี่ยมเลย ยังไม่ได้แกะไอ้นี่ออกเลยบับเบิ้ลเลย กันกระแทกกันนะ บอกเลยว่า ย่านแถวนี้ไม่เงียบเหงา นะครับคนก็มาเดินเยอะเหมือนเดิม ว้าว ตอนนี้ก็จะเป็นสุขุมวิท18นะทุกคน และดูทีม เดินมาแบบเหมือนเป็นกรุ๊ปทัวร์ <laughs> เหมือนจะไปท่องเที่ยวอ่ะทุกคน นี่คือนักท่องเที่ยวทางนั้นเลย นะครับ สุดยอดยามค่ำคืน สว่างไสว ต่างชาติก็มาเดินเยอะ ก็อย่างที่บอกนะครับประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ รวยวัฒนธรรมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะเป็นประเทศที่ รวย ทางวัฒนธรรมมากนะครับแล้วก็ ในเรื่องของติดอันดับประเทศที่มีความสุขอะที่สุดในโลกอะก็ติดอันดับอีกโอ้โหสุดยอดอะ ก็ไม่แปลกนะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นแบบทุกเชื้อชาติจริงๆอะที่มาเที่ยวอะนะ ไม่ว่าแบบ คือเอาจริงๆอะผมดูแบบ ยูทูบเบอร์ที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศอะเวลาเขาพูดถึง ประเทศไทยอะ คุณรู้จักประเทศไทยไหมอะไรเขาบอกว่ารู้จักอะไรประมาณนี้แต่ สิ่งที่คนที่แบบรู้จักเยอะที่สุดก็คือ พัทยานะทุกคน <laughs> นะก็เป็นแหล่งหลายๆคนก็คงรู้แหละเป็นสถานที่บันเทิงสถานที่ที่แบบเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนี้นะ แบงคอกสมมติว่าแบงคอก พัทยาเย้พัทยาใช่ <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยนะ สุดยอดถือว่าพัทยาเนี่ยก็เป็นชื่อที่แบบมีซอฟต์พาวเวอร์อยู่พอสมควรนะ ว้าว เอาจริงๆทั้งสองฝั่งของ ถนนเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวเดินเหมือนกันเลย นะครับ บางทีผมก็เดิน จาก แยกหรือว่าเซ็นทรัลชิดลมอ่ะเดินมาจนถึงตรงนี้ นะครับแล้วแต่วันไหนแบบอยากเดินไม่อยากเดินนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบเดินเข้าไปยัง ซอยนานาอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ไงทุกคนมัน คือมันไม่ควรที่จะเดินเข้าไปถ่ายนึกออกไหม ผมก็เดินได้เนี่ยประมาณนี้แหละให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกอโศกนะครับหรือว่า BTS อโศกก็อยู่ตรงนี้ นะเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ย เดินชมแถวๆนี้แล้วก็ฝั่งด้านนู้นเนี่ยก็มีการทำทางเท้าใหม่ด้วยนะ คนเยอะมาก ดูคนเดินฝั่งนู้นน่ะ โอ้โห ก็เป็นแยกที่เห็นชาวต่างชาติเยอะที่สุดแล้วล่ะ ในกรุงเทพมหานครนะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับแถวนี้ก็จะมีรั้วกั้นสแตนเลสเหมือนที่เดินผ่านมานะ แน่นอนต้องมีอยู่แล้วแหละ เนี่ยเดินไปนิดเดียวก็จะเป็นซอยคาวบอยเลยนะ โอ้สุดยอด กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว Bangkok Offline City ไม่มีนะมันจางอะไรพูดไปเฉยๆ Bangkok Offline อ่ะ <laughs>